สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบโมเมขายที่ดินอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะโมเมขายที่ดินนะคะ อยู่ตำบลบ้านใหญ่นะคะอำเภอเมืองจังหวัดนครนายกนะคะ ที่เห็นอยู่ด้านหลังของเมตรงนี้นะคะ คือที่ดินแบ่งขายนะคะ มีเพียงเก้าแปลงเท่านั้นนะคะ ตอนนี้นะคะ แมคโครนะคะกำลังขุดวางท่อระบายน้ำนะคะ เดี๋ยวโมเมนะคะจะแพนกล้องนะคะ ให้ทุกท่านนะคะ ชมบรรยากาศของแปลงที่ดินนะคะ อันนี้คือบรรยากาศของแปลงที่ดินนะคะ ที่เมย์ยืนอยู่นะคะคือถนนนะคะ ถนนตรงนี้นะคะเป็นถนนสาธารณะนะคะ กว้างแปดเมตรนะคะ ส่วนที่ดินที่ประกาศขายนะคะ ก็จะอยู่ทางด้านนี้นะคะ ขนาดห้าสิบตารางวานะคะ ถึงหนึ่งร้อยเก้าตารางวานะคะ อ่าตรงนู้นก็ใช่นะคะ ที่ดินแบ่งขายนะคะ ราคาเริ่มต้นนะคะอยู่ที่ สี่แสน บาทนะคะ มีข่าวดีนะคะที่ดินแปลงนี้นะคะสามารถผ่อนได้ด้วยนะคะผ่อนฟรีสองปีไม่มีดอกเบี้ยนะคะ นี่นะคะบรรยากาศของแปลงที่ดินนะคะ มีเพียงเก้าแปลงเท่านั้นนะคะที่ดินนะคะอยู่ใกล้ตัวเมือง นครนายกมากๆเลยนะคะแล้ว บริเวณรอบๆนะคะก็มีบ้านเรือนนะคะพักอาศัยนะคะไม่เหงาเลยนะคะแล้วก็เห็นวิวเขานะคะนี่นะคะ ถ้าลูกค้าท่านไหนนะคะสนใจนะคะสามารถเข้ามาชมที่ดินของเราได้นะคะหรือทักมาสอบถามเมย์นะคะหรือจะแอด ไอ ดี ไลน์เมย์นะคะศูนย์ เก้า สอง สี่ เก้า แปด สอง เก้า เจ็ด เก้าค่ะเบอร์โทรนะคะ ศูนย์ หก สาม หนึ่ง ห้า หนึ่ง หก สาม เก้า เก้า นะคะ โมเมนะคะฝากทุกท่านนะคะกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะติดตามเพจโมเมขายที่ดินนะคะเป็นกำลังใจให้โมเมด้วยนะคะส่วนรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะเมจะลงไว้ใต้คลิปนะคะสามารถเข้าไปอ่านได้ที่ใต้คลิปนะคะก่อนซื้อที่ดินทุกครั้งนะคะอยากให้ลูกค้าทุกท่านนะคะมาชมที่ดินก่อนตัดสินใจซื้อทุกครั้งนะคะ สำหรับวันนี้เมลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ